สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมโตโต้ไทยวัฒน์เสรีวิริยกุลผมโตโต้ไทยวัฒน์เสรีวิริยคุณครับรับบทเป็นมิกครับ
โอเคขอ refill นี้ให้หน่อยนะคะ
ผม NJ ดีพร้อมสุธรสุภารับบทเป็นโอมครับ
ใครมีของที่จะให้น้องนะคะใครมีของที่จะมอบให้น้องนะคะ
ผมวชิรวิทย์อุทัยกุลรับบทเป็นฟี่ครับ
standby ตรงนี้
เราทั้งสามคนมาจากซีรีส์เรื่อง
มาแม่มา มาอยู่ตรงนี้
เริ่มคือ
LoveSick ครับพันยี่สิบสี่ครับ
นะคะใครมีของที่จะให้น้องตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยไม่ได้เตรียม
ผม
เดิน
กันได้ไหม
มาไม่ทันจริงไหมเนี่ย
ไม่
ระหว่างนะคะ
Love Love สอง
สาม
ที่เรา
พันยี่สิบสี่
สองหนึ่ง LoveSick สองพันยี่สิบสี่ครับ
จะระวังเคลียร์หน้าเลย ค่ะใคร
อ่าเป็นไงบ้างคะอันนี้เป็นผลงานเรื่องแรก
อะไรนะคุณแม่ มามามาไม่วางไม่วาง
เรื่องแรกเลยครับ
ใช่ครับเรื่องแรกหมดเลย
เป็นไงบ้าง
โห
การที่ได้เล่นเรื่องนี้
ตื่นเต้นมากครับ เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าได้มาแสดงซีรีส์จริงๆแล้วก็ได้มาทำงานใน
ได้อยู่แล้ว มาแม่มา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 อ่ะใครมีของมาวางตรงนี้ใครมีของจะให้วางของมาหาตรงนี้เลยค่ะ
part ของแบบ ในความโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆอะครับ
อ่ะ
ผมไม่คิดว่าผมจะทำงานตั้งแต่อายุ
โอเค อ่ะเดี๋ยว
14 ครับ
ได้เลยครับ
สิบสี่หรอ
โอเคมีใครอีกไหมคะ
ครับผม
ลงมาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะเจอกันวันนี้นะ
ผมไม่คิดว่าผมจะมาแบบมาถึงจุดนี้ได้อะผมผมผมเพิ่งอายุสิบหกเหมือนกัน
เราฝากดูเย่เจอกันสามทุ่มวันนี้ปั่นเพลง
อ่ะแล้วเนี่ยแต่ละคนยังเรียนอยู่เลยอ่ะ
ให้ใครครับคุณแม่
แล้วในช่วง
วีเจ
ถ่ายทำซีรีส์เรื่องเนี้ยเราแบ่งเวลายังไงอ่ะ
ลงมาหมดแล้วนะ
ถ้าถ่ายนะครับจะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
งานคุณพอหมดแล้วนะคะคุณแม่
ไม่ก็ถ้าแบบมีงานแบบไปถ่ายที่แบบ
ได้เลยคุณแม่คุณแม่คุณแม่มีอีกไหมคะไม่มีแล้วปิดแล้วนะคะ
เอ่อ ตามห้างอย่างเงี้ยตามสนามเนี้ยจะเป็น
ทีมงานพี่ซับเริ่มเลย
วันธรรมดาครับ ก็เลยต้องบางครั้งก็ต้อง
แป๊บเดียว
พักเรียนนิดนึงอะครับ
โอเค
พักการเรียนหรือพักเรียนนะ
พักพักเขาเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
หยุดเรียน
หยุดเรียนหยุด
หยุดเรียนมา
อ่ะ
เรียน
ทำงาน
แหม
ขออภัยครับหยุดเรียนครับ
อันนี้ให้พี่โพสอันนี้
ส่วน
ก็
ให้
ผมก็
ส่วนเออ
พี่โตโต้นะคะ
ชิลครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงรอเข้ามหาลัยพอดีครับ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะระหว่างนะจ๊ะ
ก็เลย ก็สำหรับผมว่าชิลครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้ามหาลัยพอดีครับ
โอเค ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วแป๊บเดียว
ใช่
ส่วนมากก็ทางค่ายจะจัดวันมาให้แบบว่าเป็นวันหยุดหรือว่าวันเสาร์ที่นี่ครับก็ส่วนมากจะไม่ติดแต่ว่าจะมีช่วงที่แบบติดเรียนพิเศษตอนเย็น ผมก็ต้องแบบจัดการเวลาดีๆบางทีก็ลาเรียนเลยเพื่อมาทำงานครับ
แต่เนี่ยเรา
พี่ถือให้
อะไรกันครับเนี่ยอ่ะแล้วพอเรารู้ว่าเราได้เล่นเรื่องเนี้ยด้วยความที่ Love Sick อะมันค่อนข้างที่จะแบบมีมีแบบความดัง
อืม
ครับ
มากๆเรากดดันกันไหม
เออก็นิดนึงครับ แต่ก็จะจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ให้ดังเหมือนรอบที่แล้วเลย
เออ ดังในแบบของเราเนาะ
ให้แบบของเรา
ก็ต้องยอมรับเหมือนกันครับว่ากดดันทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วมันเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะมันแบบว่า เป็นซีรีส์ในตำนานนะครับ
อ่า
ก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด ครับผม ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วย
เออตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่า Love Sick มันแบบดังขนาดนี้พอหลังจากรู้ปุ๊บผมก็รู้สึกกดดันตัวเองครับ แล้วก็ต้องแบบพยายามมากขึ้นเพื่อ เพราะว่าครั้งก่อนที่เขาทำมามันดีมากเลยครับ
ดีจัด
อืมทำให้พวกผมต้องพยายามมากกว่าเดิม
โอเค อ่าทุกคนกลับบ้านได้เลยนะ
ต้องมีการเวิร์กช็อปถูกไหมเล่าบรรยากาศเวิร์กช็อปให้ฟังหน่อย
โอ้โหวันนั้นถ้าเวิร์กช็อปนะครับ
แฉใครได้แฉ
ประมาณเวิร์กช็อปครั้งละประมาณแบบแบบเวิร์กช็อปบ่อยมากนะครับ แล้วก็แต่ละเวิร์กช็อปประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าบางครั้งนานๆทีก็ 8 ชั่วโมงครับ ก็เลยต้องไปทั้งวันเลยเหนื่อยมากครับ ตอนแรก ๆที่ซ้อม
ผมต้องยอมรับว่าเหนื่อยแต่ว่าสนุกครับเหมือนมาเจอเพื่อนๆมากกว่า ใช่ เพราะว่าอยู่บ้านก็ผม
ไม่มีอะไรทำ
ค่อนข้างรักการนอนครับ
รักกันนอนพิเศษ
ก็จะเป็นแบบว่าสมมติ 24 ชั่วโมงใช่ไหมพี่
เออ
ตื่นมาเจอเพื่อน 4 ชั่วโมงเวิร์กช็อปเผื่อเวลาเดินทางสักสองชั่วโมง ที่เหลืออีกประมาณ 18 ชั่วโมงผมหลับ
หลับใช่หรือเปล่า
ถ้าทุกคนติดตามผมจะรู้ว่าแบบว่า ผมรักในการนอนครับ
เออ
เฮ้ย
เออน่ะพี่รู้ไหมว่าอันนี้แบบเป็นเรื่องในกในในกอง exclusive มาก
ได้ไงอะเป็นเรื่องในกอง
อันนี้เป็นเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องในกองเลยก็คือ
ในกองพี่ไม่ได้อยู่ในกองด้วย
พี่ทีมงานเขาแซวกัน
เออ
เป็นสองคนที่สามารถแบบว่าถ้าสมมติร้อยแปดสิบอะไม่ว่าจะแดดจะกลางหัวเสียงจะดังแค่ไหนอะสองคนนี้หลับเชื่อไหมว่าเคยมีแบบว่า
ร้อยแปดสิบคืออะไรครับ
ร้อยแปดสิบองศาแบบเป็นแนวราบอะเชื่อไหมว่าแบบเคยมีโซฟาใช่ไหม
เออ
แอลมอนนอนข้างบน
อ่ะ
แล้วผมนอนข้างล่างเจอทุกคนเข้าซีนแล้วพี่ทีมงานก็แบบโอ้หลับได้ไงอะ
เออ
ครับ
แต่ก็มีคนแฉนะว่าเราอ่ะ พูดค่อนข้างเก่ง
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เออ
อันนี้สนับสนุนอีกหนึ่งเสียงครับ
เยอะมากเนี่ยเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ยังพูดเยอะเลยครับ
เสียงเลยเหรอคะ
อีกหนึ่งเสียงนะครับ
นอกจากนอน
อีกสองสองเสียงหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับ
จริงไหมโตโต้
นอกจากนอนก็พูดนี่แหละครับ
มาจาก
สองอย่าง
ผมเป็นตัวแทนคนอื่นให้บวกหนึ่งครับบวกหนึ่งครับ เนี่ยมีคนบอกว่าพี่เอ็นเจพูดเยอะ
เออ
แล้วมันมีฉากหนึ่งที่ผมต้องเข้าฉากกับมันใช่ปะผมรอเข้าฉากอยู่ก็มันรอรอค่อนข้างนานแล้วว่าเขาถ่ายกันอยู่ มันลงไปนอนกับพื้นอ่ะ ผมนั่งอยู่บนโต๊ะอะมันมันหลับลงไปเลย
แล้วหลับไหมบอกไป
มันหลับไปเลย
บอกเขาไปกี่นาที สถิติเอ็นเจกับอัลมอนด์ไม่เคยเกิน
โอ้โห มันเป็นชั่วโมงได้อ่ะ หลับอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ผมบอกเลยว่าแบบถ้าสมมติทุกคน
ใครปลุกพวกคุณเลยเหรอะคะ
เขาไม่ปลุกทำให้เข้าซีนเพราะเขารู้ว่าปลุกมาก็เดี๋ยวจะมาเล่นตัว
ก็คือถ้าเขาปลุกเนี่ยเราก็จะพูดไง
กองแกงกองแกง
ใช่
เออ
ก็คือแบบว่าสมมติปล่อยนอนใช่ไหมผมกับอัลมอนด์ก็คือนาทีนึงอะยังไงก็หลับ
ก็เลยหนวกหูเลยถ้ามีเขา เนี่ยยังพูดอยู่ไม่หยุดเลย
เออ ใช่ไหมเออ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ภาพมันฟ้องภาพมัน
ไม่ให้อภัย
หลักฐานชัดเจนนะครับ
นะเหลือเราเราแฉหน่อยว่า บรรยากาศในกองเนี่ยนอกจากการหลับและการพูดเออ
คนอื่นบ้าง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 
ไม่เอานี่เลยแหละเอานี่เลยแหละ
เราแฉ
คนอื่นบ้างคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
เอานี่แหละ
มันยาวแล้วมันยาวแล้ว
อืมแฉใครดี โตโต้แล้วกันครับ
ไม่มี
อยู่ในกองนะ น้องเป็นคนที่แบบ energy เยอะมากลุกขึ้นมาปุ๊บเต้นเต้นร้องเพลงร้องเพลงเต้นเต้น
ดูดูเหมือนไม่แกล้งคนนะ
ดูเหมือนไม่แกล้งคนนะ
แต่ว่าถ้าเอ็นเจหลับถ้าอัลมอนด์หลับนะ
ไม่แกล้งใคร
อือหือ
อ่ะยังไง
ไม่ไม่เคย
อัลมอนด์อะไม่ค่อยหรอกแต่ถ้าเป็น
มั่ว
NJ อันนี้ว่าไปอย่างหนึ่ง
มั่ว
อย่าให้ถ้าผมหลับคือผมโดนตลอดอะ
ไม่เคยไปทำอะไรเลยเขา
ครับผม
น้องแก้แค้นหรือเปล่า
มั่วนะครับ ไม่ผมไม่ทำอะไรเลย จริง
โฟกบอกเขาไปในกองใครแกล้งใครมากกว่า
โอมครับ
ผมว่าปี้ทั้งสองคนอะแกล้งผม
เอ้า
เอ้า
แต่ผมว่ามีแกล้งเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ผมว่ามีแกล้งเยอะกว่าแล้ว
ความความน้องเล็กอะเนาะ
เออ
ยอมกันได้ยอมกันได้นะ
ยอมมันได้แหละ
แต่ผมไม่ยอมนะ
เป็นโต้พี่ก็ยอมเสมออะ
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
เอ ออ่ะอ่ะอ่ะแล้วแบบร่วมงานกับกองนี้เป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่เราเองอะคนก็ใหม่มากๆเลย แล้วแบบพี่ๆเขาดุไหมในกอง
อุ้ยไม่ดุเลยครับ Energy กองนี้เยอะมากครับ แบบสนุกมากเลยครับ ประมาณนี้ครับ
ต้องยอมเหมือน
แค่นี้เหรอ
เหมือนโชคดีโชคดีด้วยครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ได้พี่ชีวินมากำกับ
สนุกมาก
พี่ชีวินคอยสอนตั้งแต่แบบว่าแทบจะศูนย์เลยครับ แล้วก็จะมี acting coach อีก แล้วก็มีผู้สอนการแสดงที่แบบว่าเราทำการเวิร์กช็อปมาก่อนด้วย
ตรงนี้เราอยู่ได้แค่ถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
เขาแบบว่าคอยติวคอยแบบ ถ้าซีนไหนไม่ถึงก็จะพาปั้นให้ถึงอะครับ
ครับ
เลยแบบว่าเป็นความโชคดีของพวกผมที่แบบเป็นมือใหม่แล้วมาเจอพวกพี่ๆเขาใจดีมาก
ครับผมอะไรประมาณนี้
ก็ด้วยความที่คนใหม่หมดด้วยเนาะก็แบบแต่ละคนก็ต้องพยายาม แล้วโปรดิวเซอร์หรือว่า AR ของเรานะครับ คือแบบพยายามมากแบบอยากให้เด็กทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกคนยังไงก็เป็นมือใหม่อยู่แล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับที่แบบจะฝึกเด็กอะไรแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ
เขาไม่เคยที่เหนื่อยเลยครับ คือบางบางทีเขาเหนื่อยบ้างแต่ว่าเขาพยายามต่อเขาไม่เคยทิ้งพวกผมไว้อะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ ให้ทั้งสามคนฝากซีรีส์หน่อย แล้วก็ฝากว่าแฟนๆจะติดตามเราได้จากช่องทางไหนบ้าง
ทุกคนนะครับ
เอางี้
มาติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง
เชียร์ไฟฟันครับ แล้วก็
ไม่ก็
Love Sick 2024 ครับ
ทางทุกช่องทางนะครับ
ครับผมแล้วก็ภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ได้ดูแน่นอนพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องผมอ้อนให้ดู อ้อนคนไปดู Love Sick ดิเอาแบบเมื่อกี้
ทุกคนมาดู Love Sick กันนะครับ มาดูกัน
ขอแบบอ้อนๆขอแบบอ้อน
วันที่ 14 ครับ
ๆฮะ
14
อ๋อใช่ครับ ครับผมผมก็ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ